ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณก้องครับ คุณก้องเล่าว่า ถ้าพูดถึงเงินปากผี ผมเชื่อว่าใครๆก็ต้องรู้จัก เพราะตามความเชื่อวิถีปฏิบัติที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนั้นเชื่อว่า เมื่อมีคนตาย ญาติก็จะนำเงินใส่ไว้ในปากของศพ ซึ่งส่วนมากก็นิยมใช้เป็นเงินเหรียญ ผมเคยได้ยินย่าทวดของผมเล่าให้ฟังว่า สมัยก่อนในงานศพของเศรษฐีคนหนึ่ง มีการใส่ทองเข้าไปในปากแทนเงินเหรียญด้วย ตามความเชื่อของคนสมัยก่อนตามที่ย่าทวดของผมบอกนะ คือการที่เอาเงิน ทอง หรือของมีค่าใส่เข้าไปในปากของศพ ก็เพื่อให้คนที่ตายไปนั้นมีเงินมีทองใช้เมื่อไปอยู่ในโลกหลังความตาย แต่ย่าทวดบอกว่าสัปเหร่อก็มักจะเก็บออกก่อนเผา หรือไม่ก็หลังเผาเสร็จ ญาติพี่น้องคนตายไม่ค่อยสนใจที่จะเก็บเงินทองหรือของมีค่าพวกนี้หรอก เพราะเชื่อว่ามันมีอาถรรพ์ ซึ่งในสมัยก่อนเงินแค่สลึงเดียวก็สามารถซื้อก๋วยเตี๋ยวได้เป็นชามแล้ว เงินปากผีก็เลยเป็นเหมือนเงินค่าจ้างให้สัปเหร่อทำศพด้วย ต่อมาความเชื่อที่ว่าคนตายจะได้เอาเงินไปใช้ก็เริ่มหายไป เหลือแค่สัจธรรมคำสอนที่ว่า เมื่อตายไปแล้ว แม้แต่เงินที่อยู่ในปากก็เอาไปด้วยไม่ได้ ประมาณว่าต้องการสอนให้คนรู้จักปล่อยวาง ไม่ยึดติดในทรัพย์สมบัติที่มีอะไรทำนองนั้น สมัยที่ผมยังเป็นเด็ก เรียนอยู่สักประมาณป สี่ ป ห้า ลุงของผม ซึ่งเป็นพี่ชายคนโตของพ่อป่วยตาย ผมจำไม่ได้แล้วว่าลุงป่วยด้วยโรคอะไร จำได้แต่ว่าลุงป่วยตาย วันที่เอาศพของลุงกลับมาที่บ้าน ผมเห็นว่าป้าเอาเหรียญบาทห่อใส่ผ้าขาวขนาดเท่าฝ่ามือ และใช้ด้ายสายสิญจน์เป็นเชือกมัด จากนั้นสัปเหร่อก็จะทำการเอาห่อผ้าขาวเล็กๆนั้นใส่เข้าไปในปากของศพ โดยที่ปลายเชือกจะโผล่มาจากปาก นั่นเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตของผมที่ได้เห็นพิธีกรรมเกี่ยวกับเรื่องเงินปากผี แต่สำหรับผมครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว อันที่จริงตอนที่เอาศพของลุงกลับมาที่บ้าน พวกผู้ใหญ่จะกันไม่ให้เด็กอย่างพวกผมเข้าไปดู เพราะเขาบอกว่าเด็กน่ะขวัญอ่อน ภาพจะติดตาเก็บเอาไปนอนฝันร้ายนอนผวา แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของผมเองที่ทำให้ผมได้เห็นภาพเหล่านั้น และยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ผมเห็นลุงผมยืนจ้องมองร่างไร้วิญญาณของตัวเองที่นอนอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ตรงหน้า พอเห็นแบบนั้นใจผมนี่หล่นวูบเลย นี่แหละมั้งที่เขาเรียกว่าใจหายใจคว่ำ มันไม่ใช่อาการตาฝาดแน่นอน เพราะที่ผมเห็นคือลุงแกยืนอยู่ตรงนั้นนานมาก นานจนสัปเหร่อมัดตาสังเสร็จ สภาพที่ผมเห็นลุงในตอนนั้นไม่ได้ต่างอะไรจากคนปกติ เพียงแต่ว่าผมรู้อยู่แก่ใจว่าแกตายไปแล้ว และศพของแกก็นอนอยู่ตรงนั้นแหละ ผมทั้งกลัวทั้งอยากรู้ ดูไปก็ขนลุกไป แต่ผมก็แอบดูอยู่อย่างนั้น จนผมสะดุ้งตกใจเพราะรู้สึกได้ว่ามีมือใหญ่ๆมาจับที่ไหล่ของผม พอผมหันไปก็เห็นเป็นอาของผมที่มาจับไหล่ของผม แล้วลากผมออกไปเล่นข้างนอก ผมไม่ได้บอกกับอาว่าผมเห็นอะไร เพราะกลัวว่าอาจะไม่เชื่อ และผมก็เก็บความลับเรื่องที่ผมเห็นวิญญาณของลุงในวันนั้นเอาไว้ จนกระทั่งผมโตนี่แหละ ถึงได้เล่าให้พ่อกับแม่ฟัง มีอยู่วันหนึ่ง เพื่อนของผมวิ่งมาหาผมที่บ้าน จำได้ว่าเป็นช่วงปิดเทอมใหญ่เดือนเมษา เพื่อนของผมมาเล่าให้ผมฟังว่า มันไปได้เงินปากผีมาจากสัปเหร่อ ตอนนั้นย่าทวดของผมก็อยู่ด้วย แกเลยบอกว่าเงินปากผีเป็นของอาถรรพ์ไม่ใช่จะให้กันง่ายๆ เพราะพวกหมอผีคนเรียนอาคมจ้องจะเอาไปทำเครื่องรางของขลังกัน แต่เพื่อนของผมบอกว่าสัปเหร่อแกเอามาซื้อของที่ร้านอยู่บ่อยๆ สัปเหร่อแกน่าจะทำพิธีล้างอาถรรพ์แล้วก่อนที่จะนำมาใช้ ที่พวกผมรู้ส่วนมากแล้วเงินปากผีของที่นี่ สัปเหร่อจะเอาออกจากปากของศพก่อนที่จะเผา ดังนั้นมันจะมีลักษณะเหมือนเงินเหรียญปกติเลย ไม่ดำไม่เลอะ แต่ที่เพื่อนของผมถือมาให้ผมดูในวันนั้น ลักษณะมันเป็นเหรียญดำๆ และตามความรู้ของเด็กๆชาวบ้านต่างจังหวัดในสมัยนั้น วิธีการขัดเหรียญให้ขาว คือขุดหลุมบนพื้นดิน ขนาดและความลึกประมาณจวักของช้อนกินข้าว จากนั้นก็เอาเหรียญที่ดำใส่ลงไปในหลุม ตามด้วยใบมะขาม แล้วใช้อวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายขยี้ขัด ผมขอย้ำว่าตอนนั้นยังเด็ก ทำด้วยความไม่ประสา ผมกับเพื่อนก็ลองเอาเงินเหรียญที่เพื่อนของผมบอกว่าเป็นเงินปากผีไปขัดด้วยวิธีนี้ แต่เงินก็ไม่หายดำ เพื่อนของผมเลยฝากให้ผมเก็บเอาไว้ก่อน ตอนนั้นผมเชื่อตามคำพูดของย่าทวดว่าเงินปากผีไม่ใช่จะได้มาง่ายๆ ก็เลยคิดว่าเงินเหรียญที่เพื่อนของผมได้มานั้น มันไม่น่าจะใช่เงินปากผี ตกค่ำวันนั้นผมรู้สึกแปลกๆเหมือนกับว่ามีใครมาจ้องมองผมอยู่ตลอดเวลา ผมจะเดินไปทางไหนก็เป็นต้องรู้สึกระแวงหลังอยู่ตลอด แต่ก็ไม่ได้บอกใครนะ พอสองทุ่มก็เข้านอนตามปกติ ขออธิบายก่อนว่า เดิมทีที่บ้านของผมเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง แต่ช่วงประมาณผมอยู่ป สอง พ่อกับลุงผมก็ต่อเติมบ้านชั้นล่าง ทำให้บ้านของผมกลายเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ ครอบครัวของผมเป็นครอบครัวขนาดใหญ่อยู่กันหลายคน ชั้นบนก็เลยมีห้องนอนสามห้อง ผมนอนกับพ่อแม่ของผมที่ห้องนอนตรงกลาง ซึ่งจะขนาบไปด้วยห้องนอนอีกสองห้อง แล้วอย่างที่รู้กัน คือลักษณะของบ้านไม้ เวลาเราเดินมันจะมีเสียง แล้วถ้าวิ่งมันจะสั่นสะเทือน เพราะงั้นถ้าใครจะขึ้นลงบ้านเพื่อเข้าน้ำช่วงกลางดึกจะต้องใช้วิธีย่องเอา เพื่อไม่ให้รบกวนคนอื่น คืนนั้นก็เหมือนกับทุกๆคืน คือผมจะขึ้นนอนก่อนพ่อกับแม่ จังหวะที่ผมกำลังเดินขึ้นบันได ผมมองเห็นผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่ ยืนเงยหน้าจ้องมาที่ผมจากใต้บันได ลักษณะบันไดบ้านของผมมันจะโล่ง ไม่มีแผ่นกระดานปิด ทำให้ผมสามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ใต้บันไดได้ และผมก็เห็นชัดว่าผู้ชายคนนั้นนุ่งผ้าขาวม้าลายตารางหมากรุก สวมเสื้อสีมนๆ แต่ดวงตาที่จ้องมานั้นแดงก่ำแข็งกร้าว น่ากลัวมาก จนผมต้องหลบตา แล้ววิ่งขึ้นบันไดอย่างรวดเร็ว เสียงแม่ของผมก็ตะโกนไล่หลังมาเพราะว่าผมวิ่งทำเสียงดังโครมครามรบกวนคนอื่น พอเข้าไปในห้องได้ ผมนี่ใจเต้นตุบตับตุบตับ ปกติแล้วผมจะเป็นคนหลับง่าย แต่คืนนั้นนอนยังไงก็นอนไม่หลับ ทั้งๆที่ง่วงมาก ในใจก็คิดภาวนาให้พ่อกับแม่ขึ้นมาเร็วๆ สักพักหนึ่งผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนเดินขึ้นมาบนบ้าน ผมคิดว่าน่าจะเป็นพ่อหรือไม่ก็แม่ของผมแน่ๆ เพราะเสียงฝีเท้ามันอยู่ที่หน้าห้องของผม ตอนนั้นผมดีใจมากที่ไม่ต้องอยู่คนเดียวแล้ว ด้วยความสบายใจ บวกกับความง่วงที่มีอยู่เดิม ผมก็เลยเคลิ้มจะหลับ มันเป็นความรู้สึกกึ่งหลับกึ่งตื่น ตอนนั้นสายตาผมยังจับจ้องไปที่ประตูห้องนอนเพื่อที่จะดูว่าพ่อหรือแม่ที่ขึ้นมา ผมเห็นลูกบิดหมุน และประตูห้องค่อยๆเปิดออกทีละน้อย จนประตูนั้นเปิดกว้าง แล้วก็มีร่างชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าห้องนอนของผม และชายคนนั้นเป็นคนเดียวกับที่ผมเห็นยืนอยู่ใต้บันได ผมพยายามจะลุกขึ้นแล้ววิ่งหนีออกไปจากห้องนอน แต่ผมขยับตัวไม่ได้เลย จะร้องเรียกขอความช่วยเหลือก็ไม่ได้ และเพียงเสี้ยววินาที ชายคนนั้นก็พุ่งตรงเข้ามาหาผม ไม่ใช่การเดินหรือวิ่ง แต่เหมือนลอยพุ่งเข้ามา ผมตกใจมาก กลัวก็กลัว ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องทำยังไง และผมก็รู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออก เพราะชายคนนั้นขึ้นมายืนเหยียบที่หน้าอกของผม จังหวะนั้นผมคิดว่ายังไงซะผมก็ต้องตายแน่ๆ ก็เลยร้องไห้ออกมา ในใจก็คิดว่า ถ้าผมตายขอให้พ่อกับแม่เอาของเล่นมาใส่ในโลงศพให้ผมด้วย คือมันเป็นความคิดเด็กๆอะเนาะ แล้วจู่ๆผมก็เห็นบรรดาบรรพบุรุษของผมที่ตายไปแล้วมายืนล้อมที่ผมนอนอยู่ ในใจคิดว่าพวกท่านจะมารับผมไปอยู่ด้วย แต่ไม่ใช่ เพราะพวกท่านพยายามมาไล่ผู้ชายร่างใหญ่คนนั้น เสียงกระทืบเท้าดังลั่นจนพื้นบ้านสั่นสะเทือน พักหนึ่ง พ่อกับแม่ผมก็วิ่งหน้าตื่นเข้าไปในห้องนอน แล้วก็เขย่าตัวผม มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครมาฉุดลากผมให้รู้สึกแบบวืด ผมสะดุ้งเฮือกขยับตัวได้ทันที จำได้ว่าตอนนั้นมือเท้าเย็นเฉียบ ทั้งที่เป็นหน้าร้อน เหงื่อก็ออกท่วมตัว ย่าทวดของผม ปกติแล้วแกจะไม่เดินขึ้นมาที่ชั้นสอง เพราะว่าแกปวดเข่า แกก็ขึ้นมายืนอยู่ข้างๆที่นอน คำถามแรกที่แกถามผม ไปเอาอะไรของใครมาหรือเปล่า ผมก็ยืนยันเสียงแข็งว่าผมไม่เคยไปเอาอะไรของใครมา จนกระทั่งมานึกได้ว่าเงินปากผีที่เพื่อนผมเอามาให้อยู่ในกระเป๋ากางเกงชุดที่ผมใส่นอนนี่เอง ทุกคนเลยเห็นพ้องต้องกันว่าน่าจะเป็นเพราะเงินเหรียญนี่แหละที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น พอผมเล่ามาถึงตรงนี้ ทุกคนคงรู้สึกสงสัยว่า แล้วพ่อกับแม่รวมถึงผู้ใหญ่ทุกคนในบ้านของผมรู้ได้ยังไงว่าผมกำลังแย่ ที่แรกผมก็สงสัย แต่ก็มารู้ตอนเช้าว่า ตอนที่เกิดเรื่องบนชั้นสองของบ้าน นอกจากผมแล้ว ยังมีพี่เอกลูกชายของลุงผมนอนอยู่บนบ้านด้วย พี่เอกได้ยินเสียงคนเคาะประตูหน้าห้องก็คิดว่าตัวเองเผลอล็อกห้องจึงลุกจากที่นอนมาดู พอเปิดประตูห้องนอนออกก็ไม่เห็นใคร แต่เห็นว่าห้องนอนของผมเปิดประตูทิ้งเอาไว้ ด้วยความหวังดี กลัวว่ายุงจะเข้า เลยเดินออกจากห้องนอนของตัวเองมาปิดประตูให้ ปรากฏว่า พี่เอกเห็นมีเงาดำทะมึนรูปร่างเหมือนคนยืนเหยียบบนตัวของผมอยู่ และผมก็นอนกระตุก ด้วยความตกใจกับภาพที่เห็นตรงหน้า จึงรีบวิ่งลงไปเรียกผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างล่าง จังหวะเดียวกันนั้น ก็มีเสียงกระทืบเท้าดังมาจากบนบ้าน เหมือนคนหลายคนกำลังกระทืบเท้า จนเห็นได้ว่าพื้นบ้านชั้นสองมันสั่นสะเทือน ทุกคนเลยวิ่งขึ้นมาดูผม ภาพที่ทุกคนเห็นเหมือนกันคือ ผมนอนกระตุก อ้าปากตาเลือกตัวเกร็ง พ่อก็เลยรีบถอดสร้อยพระที่คอของตัวเองมาสวมที่คอของผม แล้วผมก็ตัวอ่อนลง จากนั้นผมก็สะดุ้งตื่น ย่าพาย่าทวดเดินตามขึ้นมาทีหลัง ย่าทวดคิดว่าผมต้องเอาอะไรไม่ดีเข้าบ้านแน่ๆเพราะก่อนนอนตอนย่าทวดสวดมนต์ เห็นวิญญาณของผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่เดินวนไปวนมาอยู่หน้าบ้าน ย่าทวดเป็นกังวลจนนอนไม่หลับ ได้ลุกขึ้นมาไหว้บอกกล่าวบรรพบุรุษของท่านว่าให้ช่วยปกป้องดูแลคนในบ้าน นั่นอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเห็นผีบรรพบุรุษมายืนล้อมที่นอนของผม ย่าทวดเอาเหรียญที่ผมว่าเป็นเงินปากผีไปฝากไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปในห้องพระ เพื่อไม่ให้ดวงวิญญาณของชายคนนั้นมาทำร้ายคนในบ้านได้อีก ผมยังคงนอนผวาอยู่ทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้น ครอบครัวของผมพากันยกโขยงไปที่วัด พร้อมทั้งนำเงินเหรียญนั้นไปด้วย พวกเรานั่งอยู่ที่ศาลาวัดเพื่อรอหลวงพ่อ ท่านเดินมาพร้อมสัปเหร่อด้วย ย่างผมเอาเหรียญออกมาจากห่อผ้ายันสีแดงเล็กๆทันทีที่สัปเหร่อเห็นเหรียญนั้นก็ตกใจ ถามว่ามันมาอยู่ที่ย่าของผมได้ยังไง ย่าก็เลยเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของเหรียญนี้และเหตุการณ์ความน่ากลัวที่เกิดขึ้นกับผมเมื่อคืน สรุปแล้วก็คือ เหรียญที่เพื่อนของผมเอามาฝากไว้เนี่ยเป็นเงินปากผีจริงๆ และเป็นเงินปากผีที่ถูกเอาไปทำพิธีทางคุณไสยมนต์ดำเพื่อกักขังดวงวิญญาณไว้ใช้งานโดยหมอผีคนหนึ่ง สัปเหร่อแกไปได้เหรียญนี้มาจากเพื่อนบ้านของแก เพราะเหมือนกับว่ามีคนมาเล่นของใส่คนในบ้าน จนรู้ว่าของที่ว่าคือเงินปากผีเหรียญนี้ แกจะเอากลับมาทำพิธีเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณ แต่ไม่รู้มันไปอยู่ที่เพื่อนของผมได้ยังไง เพราะแกไม่เคยเอาเงินพวกนี้รวมกับเงินที่ใช้ได้ปกติ แกเองก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน แล้วดวงวิญญาณที่ทำร้ายคนในบ้านเพื่อนของแกก็คือดวงวิญญาณของผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ สวมเสื้อสีมน นุ่งผ้าขาวม้า ดวงตาสีแดงแบบที่ผมเห็นเลย ผมได้ยินว่าเป็นเงินปากผีของศพผู้ชายคนหนึ่งที่ตายด้วยวันเสาร์เผาวันอังคาร ขึ้นชื่อเรื่องความขลังและความเฮี้ยนเป็นที่สุด หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ผมนี่จะกลัวเหรียญที่มีลักษณะดำๆมาโดยตลอด เพราะกลัวว่าจะเป็นเงินปากผีเหมือนที่ผมเคยเจอมา และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ